เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะมาก มาดูว่าโรคภูมิแพ้เป็นอย่างไรครับ โรคภูมิแพ้ถือว่าเป็นโรคที่พบบ่อยได้มากในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ โรคภูมิแพ้เกิดจากการที่ร่างกายของคนเราตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยได้ไวกว่าคนปกติทั่วๆไป นั่นหมายถึงว่าสิ่งกระตุ้นนั้นเมื่อเจอในคนปกติก็จะไม่แสดงอาการใดๆ แต่คนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็จะแสดงปฏิกิริยาที่ไวเกินต่อสิ่งกระตุ้นนั้นๆ และจะเกิดผลอย่างไรต่อร่างกายบ้าง หนึ่งก็คือเกิดผลกระทบต่อทางเดินหายใจ อาการแสดงก็จะเป็นคันจมูกน้ำมูกไหล และตามมาด้วยอาการคัดแน่นจมูก หรือถ้ามีอาการทางหลอดลมก็จะมีอาการไอ มีอาการเหนื่อยง่าย หรือบางคนมีอาการหอบ ภูมิแพ้ถัดไปก็คือภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นทางตา ก็จะมีอาการคันตาเยื่อบุตาอักเสบมีน้ำตาไหล บางคนมีอาการแสดงทางผิวหนัง ก็จะเกิดผื่นคันผื่นภูมิแพ้ต่างๆ ตามข้อพับต่างๆ เวลาเจอสารก่อภูมิแพ้ หรือบางคนเนี่ยที่มีอาการแพ้ยา ก็จะมีอาการบวมแดงคันขึ้นมาทั่วทั้งร่างกาย หรือมีริมฝีปากที่บวม เยื่อบุภายในช่องปากมีอาการอักเสบเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูว่าสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เราเป็นโรคภูมิแพ้ หนึ่งก็คือสิ่งที่อยู่ในบ้าน เช่นฝุ่นบ้านไรในฝุ่นหรือแมลงสาบที่มีโอกาสทำให้เราเกิดอาการภูมิแพ้ขึ้น สิ่งที่อยู่นอกบ้าน เช่นเกสรต่างๆ เกสรหญ้าเกสรดอกไม้เชื้อราต่างๆ ที่มีโอกาสที่จะทำให้เราเกิดอาการภูมิแพ้ และอย่างที่สามที่เราแพ้กันได้บ่อยๆ นั่นก็คือสารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอม กลิ่นสีทาบ้าน กลิ่นธูปควันต่างๆ มลภาวะอากาศที่เป็นพิษต่างๆ ก็ทำให้หลายคนเป็นโรคภูมิแพ้กันเพิ่มมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยโรคภูมิแพ้เนี่ยถือว่าเป็นโรคที่เราสามารถที่จะดูแลป้องกันได้อย่างง่ายๆ ต่อให้เราเป็นโรคภูมิแพ้แล้วเราก็มีโอกาสที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ อาการแพ้ต่างๆ ก็จะลดน้อยลง โดยการปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือเมื่อเรารู้ว่าแพ้อะไรก็พยายามหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้ ถ้าในบ้านของเรามีฝุ่นหรือมีตัวไรในฝุ่นมาก ก็ควรที่จะต้องทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆ ให้ดีให้สะอาดเพื่อป้องกันไรฝุ่นหรือฝุ่นบ้านที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น เราสามารถที่จะดูแลร่างกายของเรานะครับให้แข็งแรงขึ้น โดยการที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานในร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ดังนั้นบางคนเนี่ยที่ป่วยโรคภูมิแพ้ เพียงแค่ออกกำลังกายดีขึ้นหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่แพ้ คุณก็สามารถใช้ชีวิตอย่างคนปกติทั่วๆไปได้ และอย่างที่สามนะครับ ถ้าใครที่ควบคุมอาการตัวเองไม่ได้ เราก็อาจจะเลือกบริโภคยาบางชนิด เช่นยาต้านภูมิแพ้ แอนตี้ฮิสตามีน ที่อาจจะมีฤทธิ์ที่ทำให้ง่วง หรือแบบชนิดที่ไม่ง่วง ก็จะทำให้เราสามารถลดอาการภูมิแพ้ดีขึ้น ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสุดท้ายถ้าใคร ที่อยากจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น ยังสามารถที่จะเลือกบริโภควิตามินซี High Dose หนึ่งพัน มิลลิกรัม หรืออาจจะบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางชนิดที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้น หรือเวลามีภูมิแพ้เกิดขึ้น มีปฏิกิริยาอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายของเราเกิดอาการบวมแดงร้อน เราก็สามารถที่จะดื่มน้ำว่านหางจระเข้ที่สามารถที่จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้เป็นอย่างดี เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคภูมิแพ้ได้อย่างสบายๆครับ เพราะการป้องกันดีกว่าการรักษาครับ